สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายน้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีอ่อมน้องงัวนะครับผม
อ่อมน้องงัว
หรือว่าเนื้อวัวนั่นเองคุณผู้ชมวันนี้อ่อมแบบทางเหนือนะครับผมเข้มข้นใส่เพี้ยนะครับแล้วก็ใส่เลือดนะครับคุณผู้ชม
คนยังแบบว่าตักขึ้นมานี่เยิ้มเลย
น้ำนี่แทบแบบจะไม่เป็นน้ำเลยอะแทบจะ
เป็นวุ้นอ่ะ
แทบข้นเลยอะ
อ๋อ โอ้ถูกละ
<laughs> มาคุณผู้ชมครับผมวันนี้ก็กินข้าวกินปลาด้วยกันนะครับผมก็ มีข้าวเหนียวนะครับผมเกือบหล่นคลิป
เกือบปิ้นตกไปแล้ว
มีข้าวเหนียวครึ่งกิโลนะครับผม วางไว้ตรงนี้นี่ง่ายดี เดี๋ยวจะตก วันนี้ก็มากินข้าวกินปลาด้วยกัน ปะกันแหมทุก วันนะครับผม บางวันก็เป็นของแซ่บบางวันก็เป็นของกับข้าวบ้านๆนะครับผม
ปะทุกวันนะ บางวันก็ล่ำจนให้
บางวันก็ให้ <laughs> มา อูไปกับบ่มีประโยชน์เนี่ยนะคุณผู้ชม หมดตัว กินดีกว่า
กินไปเลย อืม นุ่มว่ะ
เปื่อยยังเปื่อยเนาะ
ยังไม่ได้กินเลย
เปื่อยแล้ว
เปื่อย
ต้มไว้2 ชั่วโมงอ่ะคุณผู้ชม ต้มอ่อมไว้อ่ะ
นวลแล้ว
ทีแรกอะว่าจะต้มขมครับผม แต่เอาต้มอ่อมก่อนเพราะว่าผมชอบต้มอ่อมมันเข้มข้นใส่เลือดอะไรอย่างเงี้ย
ทำเหมือนกัน นวล
ชิ้นใหญ่เลยหาชิ้นน้อยก่อน
นุ่มนุ่ม
เนาะ
คือกินเลยฮะ นุ่มเลย
ผักกาด
มันเข้าเหรอ
เข้ามันกลิ่นหอมมันแบบผักอันนี้มันหอมนะ ครับผมคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะผมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันเลยมีคุณผู้ชมบอกว่า เรากินก็บอกคุณผู้ชมบอกหิวมากหิวมากคุณผู้ชมต้องหาข้าวมากินกับพวกเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมตอนเที่ยงนะครับผมพบเจอกันตอนเที่ยงทุกวันนะครับ
นี่เลยจุดประสงค์ของการถ่ายคลิปกินคือทำให้อร่อยขึ้นเวลากินข้าวไง
มาขนาด
นุ่ม น่าใส่อย่างเปิ้ลมันใจมันข้นเนี่ย เครื่องเทศแน่นๆเลยอ่ะ อุ๊ย
ร้อนร้อน อันนี้แบบ อ่อมมาก็มาเทเลยคุณผู้ชมร้อนมาก
ต้มหลายชั่วโมงไหมเนี่ย
2 ชั่วโมงอุ่นไฟแบบ ไฟเบาๆอ่ะ
เออยินนี่เดี๋ยวเข้าไปดู มันล่วงไหนมันล่วงไหนมันล่วงไหน
อืม
เหรอเอาไม่บอกทำไมไม่บอกค่อย
วันนี้หั่นชิ้นยังใหญ่คุณผู้ชม
เปื่อยอะ
ชิ้นเล็กไม่สะใจอ่ะ
ต้องบอกเอาออกมาคืนนั้นเลย ให้ไปตอนเช้าจะไปปลูกเอง
อืม อืม
โอ้เลยแกโอ้เลย เฮ้ยเอ้ยกูทำงานมือนะเว้ยบอก
อืม เข้าเลยผักอันเนี้ยมันหอม
มันผมคิดว่าคลิปประกาศนั่นน่ะ
หืม
ลืมชื่อแล้วประกาศอะไร
ผักกาดอันเนี้ยที่เขามาผัดอ่ะเนี่ย เมื่อก่อนพี่ปลูกเอามาผัด
ขึ้นปูน คือไหล
ผัดก็อร่อยผัดใส่น้ำมันหอย แต่มันจะยุบหน่อย
มันหยอบมันหยอบ
อืม
โดนไฟอ่ะ
ดีแล้วเขาทำงานอ่ะ
เนื้อเนื้อเนื้อนี่นี่
ทำงานนะสั่งเดียวนะ
เนื้อ
อื้อหือ
อืม นุ่ม
ผมหาไส้ที่เขาแบบมัดเพลี้ยมาคุณผู้ชมผมกินไปสองอันแล้ว
ที่พี่ออนนะ
ไส้ที่เพลี้ยอ่อนอะเขามัดมาเป็นปุ้มเป็นปุ้มเป็นปุ้มอ่ะ ตัดมาหลายก้อม ตัดไปหลายชิ้นพี่อ่ะ น่าอยู่ข้างใต้อร่อยมากมันขมขม ไม่รู้คนเราก็ชอบมันขมเนาะ
ก็ มันแล้วแต่คนชอบ
อืม บางครั้งก็ชอบหวานบางครั้งก็ชอบขมใช่ป่ะ
บางคนชอบหวานบางคนไม่ชอบไงอ่ะ มันเหมือนกันไหมมันก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่รสนิยม
อืม ยานนท์ชอบอะไรชอบน้องนิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฮ่า โยงไปจนได้อะ
หรือน้องนิวชอบ
เขาชอบผมดิ
เหรอ
ใช่ ไม่งั้นเขาไม่คบผม
หน้าตาอย่างนี้เป็นผมเป็นน้องนิวแล้วไม่เอาหรอกไม่เอา
ก็ถึงบอกแล้วแต่คนเรา
เหรอ
บางคนเขาชอบผิวแทนบางคนชอบผิวขาวบางคนชอบผิวดำอ่ะ
เหรอ
อ่า
อืม
บางคนชอบอวบบางคนชอบมีกล้ามบางคนชอบผอมเงี้ยอ่ะ
อ่า
เหมือนกันไหมล่ะ <laughs> เสียงบ่ออก เสียงไม่ออกเลย
ยังไงก็ตามผมชอบคุณคนเดียว
กินไม่อร่อยเลย
อืม
สับจะหันเข้าซิวะ
อืม อร่อย
เนาะ
เข้มข้น
อร่อยจริงครับ ดีที่อร่อยจริงไม่งั้นผมจะโยงเรื่อง
ผมหาไส้ก่อนไหนไส้อยู่ไหนนะ
<laughs>
ไส้ขม
นี่เมื่อกี้เห็นตอนตักอยู่กลางๆกลางๆเนี่ย
ไหน ตรงกลางเหรอ
ลองสูนดูอ่ะ
เดี๋ยว
น้องวัวน้องวัว
ไม่หรอก เคลียร์หาไม่เจอไม่เป็นไร
หลังคิดเป๊ปอันนี้เอา
เดี๋ยวค่อยไปอันนี้
อืม
วันนี้ผมออกมา2 กิโลคุณผู้ชมเนื้อ2 กิโลครับผมเนื้อติดเอ็น ทีแรกเขามีเนื้อย่างแล้วนะกะว่าจะเอามาย่างคุณผู้ชมมีเสือร้องไห้ด้วย
อืม
อยากมาย่างอยู่เหมือนกัน แต่มันความมันเหนียวอะ อ่อมมันยังต้มไม่นานมันเปื่อย
นี่ก็ยังไม่ได้เปื่อยมากนะ ยังไม่เปื่อยมากแต่ก็ นุ่มๆอยู่
หิวแล้วอะ
ไม่รอแล้ว เนื้อไปไหนมันเนี่ย เข้มปัด
เข้มข้นเลือด
เข้มข้นอ่ะ
แล้วก็ใส่ขี้เพี้ยคุณผู้ชมขี้เพี้ยตั้งตัวไหน5 ก้อนอ่ะขี้เพี้ยขี้5 ก้อนอ่ะ
ถ้าว่าทำไมมันข้นยัง
ขี้วัวอ่อนอ่ะ ผสมเลือดด้วย
ใส่เลือดเยอะด้วยแหละมันเลยข้น
ข้นมาก หมดเปล่าข้าวเหนียวอ่ะ หาหมด
ไม่น่าหมด เยอะ
กินน้อยเดียวเอง เมื่อกี้ไปอันนี้กินกันนี่กันมาคุณผู้ชมสุกี้หมูครับผม ออกไปข้างนอกไปซื้อของไปซื้อเนื้อให้เนื้อนี่แหละครับผมไปตลาดนัดมา ก็กินสุกี้มาถ้วยหนึ่ง
อดใจไม่ไหว
แล้วก็มากินข้าวได้นิดเดียวอีกละ
ไปอย่างงี้ทุกรอบไปแล้วตอนเย็นอะ
จะอดไว้รอกินกับข้าวนี้ไม่ไหวอ่ะคุณผู้ชม แล้วก็ไปกินโรตีทีคนละ2 ชิ้น เป็นยังไงอ่ะ
ไม่ปัก
<laughs> อิ่มกินข้าวน้อยเดียวไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันแล้ว
กินได้เยอะขึ้นทุกวันนะเราเนี่ย
ร้อน
ฟันก็อุ่ยเหรอ
เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ถือว่าจะเด็ดนะ
ใส่มาม่าก็อร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็เอาเนื้อวัวเนี่ยใส่เนื้อที่เราไปเปื่อยเนี่ยต้มเนี่ยพี่ว่าเด็ดมากเลยนะ
ธรรมดาพี่เกมกินอะไรก็อร่อยแล้วช่วงนี้มีความสุขนะ
ไปกินร้านแล้วเนื้อเปื่อยมันได้น้อยไงคุณผู้ชมแล้วก็มีเนื้อเปื่อยของเราที่เราต้มไว้ที่บ้านเนี่ยพรุ่งนี้ใส่เต็มพูนเลย
กินอะไรก็อร่อยพี่เกม มีความสุข
นี่กินเห็นปั้นหนึ่ง เขาไอหมดเลย
ก็ตกมาซะเยอะออกเลยเอาออกมาหน่อยเดียวอ่ะโอ้ยลำเอียงมากพี่เกมอ่ะ
ไปตั้งกิน กินเยอะ
ไม่เกี่ยวหรอก กินก็กินพร้อมกันนะ
อาหารมา
เยอะเลย
บอกแล้วอย่าแวะ
ใครชวนอ่ะ
แวะกินสุกี้แล้วก็แวะกินโรตี
ใครชวน
<laughs> มันกินข้าวได้น้อย เต็มอ่อมอร่อย นุ่ม
ใกล้วันตรุษจีนแล้วพี่เกม
ทำไม
มีแบบว่าเด็กๆเลี้ยงหรือยังพี่เกมอ่ะ ไม่มีอ่ะเลี้ยงเขาอย่างเดียว ให้อั่งเปาอ่ะ
ให้อ่างเปา อันโดนให้น้องเนียวยังไง
เขาเอาดอกไม้เขาให้อะไรเขาอย่างงี้ไง
ให้กี่ดอก
มันไม่ต้องรู้หรอก
เหรอ มา เอาคายหมด วันนี้ก็อ่อมมาเยอะครับคุณผู้ชม2 กิโล กินได้หลายมื้อเลยครับผมคนที่บ้านก็กินได้ด้วยเนาะ
กับแก้มคนงาน
ทำได้เยอะทำเยอะ มาเอาอีกคำหนึ่ง
ต้องไปเป็นเชฟพี่เกมอ่ะจริง ถ้าเป็นแบบว่าเป็นพ่อครัวแม่ครัวเงี้ยโอ้โหสุดยอดอะคือเอาง่ายคือดังอะ
ขี้เกียจทำครับผมถ้าทำปุ๊บลูกค้าก็เต็มร้านไม่ได้หยุดได้หย่อนอีกอะขายดี
อ๋อ ร่ำรวยเงินมาไหลมาเทมาไง
ดูแบบนี้ก็พอแล้ว
สมถะนะ
ทำวันละเมนูก็พอแล้ว ถ้าทำแบบเปิดร้านนี่ก็คงยังไม่ได้หยุดได้หย่อนนะคุณผู้ชม ผอมอีกอะหัวปดหัวโตเยอะ
โอ้ดีผอมดีดีดีเลยอ่ะดีเลย
นอนน้อยอีกอะ
หนอกผอมไม่เห็น
เป็นยังไงกับข้าววันนี้โอ้โห
อร่อยมากครับ
สุดยอดคุณผู้ชมอ่อมเมื่อไหร่ก็สุดยอดเมื่อนั้นนะครับผมเป็นอ่อมเหนือนะครับผมใส่น้ำพริกลาบนะครับ ใส่เลือดใส่เพี้ยนะครับผู้ชมเข้มข้นมากนะฮะอิ่มแล้วก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่กล้ายิ้มเลยอะ